มาแล้วทางด้านโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับซึ่งมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็เตรียมจัดกิจกรรมวิ่งเติมชีวิตต่อลมหายใจ Hatyai Street Art Run นะครับเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและก็เติมความหวังกับผู้รอรับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะด้วยครับ มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการแถลงข่าวเปิดโครงการวิ่งเติมชีวิตต่อลมหายใจ Hatyai Street Art Run เพื่อประชาสัมพันธ์การก่อสร้างอาคาร เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับศูนย์รับบริจาคอวัยวะและหอเกียรติยศพลเอกเปรมติณสูลานนท์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและประชาสัมพันธ์แลนด์มาร์คของอำเภอหาดใหญ่เสริมสร้างในภาพลักษณ์แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะครับและความสำคัญของการบริจาคอวัยวะช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีความต้องการโดยศูนย์รับบริจาคอวัยวะเป็นสื่อกลางในการส่งมอบอวัยวะจากผู้บริจาคไปยังผู้ที่จำเป็นต้องใช้นะครับกำหนดจัดกิจกรรมในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับ
สำหรับเส้นทางวิ่งค่ะระยะทาง 5 กิโลเมตรก็เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดที่หน้าโรงแรมดีการ์เด้นพลาซ่านะคะไปตามถนนที่มีภาพฝาผนังหรือว่าสตรีทอาร์ตค่ะซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่ถ้าใครสนใจค่ะก็สมัครร่วมกิจกรรมนะได้ทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ Red Thai Run Hatyai Street Art ค่ะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่30 เมษายนนี้นะคะพร้อมกับรับเสื้อเทระลึกส่วนผู้ประสงค์บริจาคอวัยวะค่ะก็สามารถดาวน์โหลดใบแสดงความจำนงนะคะได้ที่เว็บไซต์ organodate.in.th ค่ะหรือว่าจะรวมบริจาคสมทบทุนได้ที่บัญชีศูนย์รับบริจาคอวัยวะเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเลขที่บัญชี 641-0-20699-6 นะคะธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเหมือนเด็กขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะถ้าหากว่าอยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากจะไปบริจาคอวัยวะก็สามารถท้ายได้แล้วก็ไปทำกันนะคะ
ครับ ใช่ครับแล้วออกกำลังกายแล้วแถมยังได้บุญอีกด้วยนะครับน้องสาวนุ่น
มันแล้ววังถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่อำเภอหาดใหญ่ของเราเนี่ยได้จัดทำกันขึ้นมาค่ะ
ใช่ครับ ครับ